สวัสดีฮะชาว Facebook นะฮะ ขณะนี้เรากำลังจะไปถ่ายทอด คลิปคนล่าท้าผีนะฮะ ขณะนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนกว่าแล้วนะฮะ เที่ยงคืน เริ่มได้แล้ว เรา ไปตรงนี้นะ ไม่รู้จะน่า เฮ้ย
โอ้ มึงตาบอดหรือเปล่าฮะถาม
กูเล่นกล้องไอ้สัตว์
เชิญเชิญ นั่งอยู่เนี่ย
เฮ้ย เจ็บ
เจ็บตา โง่อะ
เดี๋ยวปิด รู้ไหมกูไปตรงไหนบ้าง เป็นเล่นกล้องอะไรทำไมไม่ต้องซ่อนละ ก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงนี้พอมึงกันมากูก็มาตรงนี้ พอมึงก็มา สวัสดีครับ นี่ก็ เป็นอีกคลิปนะฮะล่าท้าผีเหมือนกัน ก็วันนี้ สถานที่แห่งนี้ก็น่ากลัว เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าไปกัน ข้างใน ไปลุยกัน สังเกตตอนนี้นะ เรา เห็นอะไรบางอย่างนะครับ มีเสียงด้วย นะตอนนี้เรา จะเข้าไปตรวจสอบดูว่า ตีนที่เราเห็นนี่เป็นอะไรนะครับ ตอนนี้นะ เราเห็นหัวเขาแวบๆเมื่อกี้ฮะทุกคนเห็นหรือเปล่า เห็น ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เสียงคนหรือเสียงหมานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอนนี้ เราจะซูมกล้องเข้าไปนะครับ เอากล้องเข้าไปก่อนนะฮะ ให้ทุกคนดูด้วยว่านี่ มันเป็นเนื้อคน หรือเปล่า
เอาเข้าอะไรข้างใน ว่าจะเล่นตกใจซะหน่อย
ตอนนี้ เหลืออีกคนเดียวครับ
โอ้ย
ยังตกใจเลย
เล่นเลยตกใจชิบหาย
ตกใจเหรอ
เปิดไฟนี่เออ